สวัสดีครับผมอนุชิต thaicarpenter นะครับคลิปนี้เป็นคลิปต่อจากคลิปที่แล้วนะครับจากโต๊ะเลื่อยนะครับวันนี้เนี่ยมีเราเตอร์นะครับแล้วก็มีติด มือจับเอ่อมือจับที่เป็นลักษณะการดึงนะครับซึ่งตัวชิ้นงานจริงๆของเราก็คือตัวนี้นะครับจำได้ไหมครับตอนแรกผมก็ทำตัวนี้เป็นตัวเหมือนเอาวัสดุที่เหลือๆใช้เนี่ยมาทำให้มันเพิ่มมูลค่านะครับนะวันนี้ก็มาติดลิ้นชักแบบนี้ครับซึ่งเป็นลิ้นชักแบบประหยัดนะครับไม่ใช่เป็นแบบรางลูกปืนสองตอนแต่เป็นรางลูกปืนแบบรุ่นปกติซึ่งรายละเอียดการทำงานก็ไปดูในคลิปนี้กันได้เลยนะครับผม ครับถ้าเกิดว่าในคลิปที่ต่อจากนี้ถ้าท่านสนใจสินค้าของเราก็เข้าไปที่เว็บไซต์ของเราตามที่ขึ้นเลยนะครับหรือจะเป็นเบอร์โทรหรือว่าจะไลน์ก็สั่งซื้อสินค้าสินค้าที่เห็นในคลิปมีจำหน่ายที่เว็บไซต์ของเรานะครับ ครับเดี๋ยวเราก็ทำกล่องนะครับกล่องลิ้นชักอันนี้ผมใช้เศษไม้พวกสิบห้ามิลนะครับ ก็คลิปนี้จะเป็นคลิปพวกเอาเศษไม้มาเพิ่มมูลค่า ครับเสร็จแล้วก็มาตัดความยาวอันนี้เป็นข้างลิ้นชักกันนะครับอันนี้ผมใช้ลิ้นชักสิบหกนิ้วสี่ความยาวสี่สิบเซน ครับทีนี้เราได้ข้างลิ้นชักนะครับทีนี้เราจะมาตัดหน้าลิ้นชักหน้าลิ้นชักนี่เราจะใส่อย่างนี้นะครับเนี่ยขนาดหน้าลิ้นชักทีนี้ตัว ความกว้างลิ้นชักรวมเนี่ยนะครับผมต้องการที่ สามสิบเอ็ดจุดห้า เซนนะครับหักความหนา ตัว ข้างลิ้นชักไปสองเส้นสองแผ่นนี้ใช่ไหมครับสมมติท่านจะตัด ความยาวที่ต้องการ สามสิบเอ็ดจุดห้า จบที่ตรงนี้ถูกไหมครับ สามสิบเอ็ดจุดห้า ท่านก็ดูว่าไม้ตรงนี้จะตัดเท่าไหร่เห็นไหมครับ ได้ความว่า สามสิบเอ็ดจุดห้า ตัดที่ ยี่สิบแปดจุดสอง เราก็ตัด ยี่สิบแปดจุดสอง เลยนะครับท่านก็ไม่ต้องไปหักลบเครื่องคิดเลข ครับพอเราได้ชิ้นส่วนครบเราก็มาประกอบกันนะครับ อันนี้ผมใช้แคมเข้ามุมแบบด้ามจับคู่นะครับซึ่งเราก็จำหน่ายด้วยแหละครับรหัส แปดศูนย์หนึ่งห้าหนึ่ง ตามที่ภาพที่เห็นนะครับ ทากาวลาเทคเป็นลาเทคแบบทาไม้นะครับรุ่นนี้เดี๋ยวผมใช้ ปืนลมช่วยนะครับ ก็จะง่ายดายขึ้นนะครับ เสร็จแล้วใช้ ตัวสว่านของเราเจม่านะครับเจาะขวานสองชั้นด้วยดอกสองชั้นแล้วก็ยึดเกลียวปล่อยเข้าไป นะครับก็ เป็นการยิงปืนลมช่วยแล้วก็ยิงเกลียวปล่อยอ่าก็จะได้เป็นคู่หนึ่งก่อนเราทำทีละคู่ก็ได้หรือว่าท่านมีหลายๆคู่ก็ทำพร้อมกันเลยก็ได้ครับอันนี้ก็เจาะขวานแล้วก็ยึดเกลียวปล่อยนะครับใช้สว่านตัวนี้นะครับตัวเก่งของเราครับเจม่าตัวนี้นะครับ ครับเราก็ได้กล่องลิ้นชักมาแล้วเดี๋ยวเราก็ตัดพื้นไม้อัดนะครับกว้างคูณยาวก็แล้วแต่ท่านเลยนะครับวัดได้เท่าไหร่ก็ตัดอันนี้ผมใช้โต๊ะเลื่อย ตัวรุ่นที่เราทำขึ้นมาเนี่ยนะครับ ตัดกว้างคูณยาวใช้ไม้อัดสิบมิลนะครับตัวนี้ใช้เศษไม้อัดหรือความกว้างเราใช้รั้ว ตั้งโดยกล่องของลิ้นชักเลยก็ได้นะครับอันนี้ก็จะไวดีนะครับรั้วซอยนะครับเสร็จแล้วเราก็อันนี้ผมใช้แม็กไฟฟ้าของเจม่านะครับยิงใช้ลูกยี่สิบมิลนะครับ ก็ทากาวอันนี้ใช้แบบแปะลงไปเลยตอนนี้ลบมุมซะหน่อยนะครับเพราะว่าอาจจะมีครีบเราก็ใช้กบผิวช่วย อ่าแล้วยิงยิงแม็กเดี่ยวเนี่ยนะครับเป็นแม็กไฟฟ้านะครับอันนี้ผมแถมลูกไปด้วย หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ นี่แถมลูกไปสามกล่องเลยนะครับแม็กเดี่ยว อ่าพอเรายิงเสร็จด้านหนึ่งถ้าเกิดไม่ได้ฉากเราก็ใช้แคมช่วยใช่ไหมครับแล้วเราก็ ทำให้เข้ากับตัวพื้นไม้อัดเพราะพื้นไม้อัดเราได้ฉากอยู่แล้วนะครับ อ่าเราก็ยิงเก็บเลยเนี่ยนะครับก็จะมีกาวล้นออกมาก็เช็ดกาวด้วยผ้าชุบ น้ำหมาดๆนะครับ ด้านในก็เช็ดด้วยนะครับ ครับวันนี้เราจะมาแนะนำตัวรางลิ้นชักรุ่นประหยัดกันบ้างนะครับจะเป็นรุ่นที่รับใต้นะครับซึ่งรุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่นิยมกันตั้งแต่สมัยดั้งเดิมแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าทำงานหรือว่าติดตั้งยังไงนะครับก็เป็นรุ่นที่ใช้ได้อยู่นะครับตัวเขาก็จะมีนะครับติดข้างตู้กับติดที่ด้านลิ้นชักถ้ามีลักษณะเป็นบ่าตรงนี้นะครับก็ติดใต้ลิ้นชักเนี่ยกับตรงนี้ติดที่ข้างตู้เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ครับเวลาเราติดกับลิ้นชักตัวนี้เป็นบ่านะครับแล้วก็ ใส่ใต้ล่างนะครับตัวนี้เป็นหน้าลิ้นชักนะครับ แล้วก็ชนเอาหาไม้มาลองก็ได้ครับเรียบๆชนเสมออย่างนี้แล้วเราก็ยึดเกลียวปล่อยได้เลยนะครับ ครับตัวรับใต้เราก็ยึดกับลิ้นชักไม่ยากนะครับทีนี้ตัวข้างตู้เนี่ยแนวด้านล่างเนี่ยนะครับเวลาใส่เราก็ดันเข้าไปอย่างนี้ใช่ไหมครับตรงนี้ อ่านะครับลากมานะครับลากลากมาชนนะครับตรงนี้เสมอหน้านะครับเสร็จแล้ว ตรงนี้เนี่ยด้านใต้นะครับเดี๋ยวลองดูตรงนี้ด้านใต้เนี่ยเห็นไหมครับ อันนี้ผมก็จะเอาใต้พอดีเลยเพราะนี่ยังลอยอยู่นะครับ ตัวนี้ชน ตัวนี้ยังมีพื้นที่ลอยแต่ถ้า พอมาถึงด้านหลังนะครับ ตรงนี้ชนนะครับ อ่านะครับ ตรงนี้ยังเหลือเพราะฉะนั้นตรงนี้เดี๋ยวผมจะให้ขึ้นมาประมาณ สามมิลจากขอบนะครับอ่า เมื่อกี้ด้านล่างชนครับเสมออ่าเราก็ติดตรงนี้ได้เลยนี้เทคนิคนิดนึงตรงนี้เสมอหน้าให้ถอยหลังไปสักสองมิลนะครับหรือมิลครึ่งโดยประมาณเพราะว่าเวลาลูกปืนวิ่งจะได้ฉุดเข้าไปข้างในสักหน่อยนะครับตรงนี้ครับเราก็เอาหัวชนใช่ไหมครับส่วนตรงปลายตรงนี้เราก็เหลือสักประมาณสามมิลนะครับเดี๋ยวผมใช้ Quick Release ตัวนี้นะครับบีบ เนี่ยข้อดีของ Quick Release คือบีบมือเดียวอันนี้คือผมประคองเอาไว้ก่อนนะครับจริงๆประคองวิธีอื่นก็ได้นะครับถ้าท่านตั้งขึ้นมาก็ได้ เวลายึดเรายึดตรงถ้าอยากจะปรับขึ้นลงได้ครับแล้วก็ยึดที่ตัวที่เป็นสล็อตเนี่ยนะครับจะง่าย ครับลองใส่ดูนะครับอ่าเนี่ย เนี่ยฮะมันก็ แบบนี้จริงๆก็ลื่นนะครับพวกนี้เพราะว่าจริงๆเป็นพลาสติกที่เป็น ซูเปอร์ลีนอย่างเงี้ยจะลื่นแล้วก็ทนนะครับนะฮะก็ประมาณนี้นะครับ ทีนี้สิ่งที่ ท่านควรจะระวังตรงนี้นิดนึงนะครับเพราะว่าตรงหลังลิ้นชักเนี่ยบางท่านเห็นไหมครับถ้าสังเกตบางทีเขาจะเพ่ลงไปให้เล็กสาเหตุก็เพราะว่าเวลาเราจะ ใส่เนี่ยจะต้องยกยกให้ลูกปืนเนี่ย พ้นก่อนนะครับเนี่ยฮะ พอยกปุ๊บระวังติดอย่างเงี้ยแค่นี้ของผมก็เกือบเหมือนกันแต่ว่าผมให้ตัวได้อย่างเงี้ยฮะ ตอนใส่เข้าไปเห็นไหม อ่าอย่างงี้ก็อ่า ครับแล้วก็ใส่สองอันเนี่ยนะครับอ่าอย่างเงี้ย นะครับเดี๋ยวเราก็เอาหน้าลิ้นชักมาแปะเข้าไปนะครับ ครับเดี๋ยวเราก็มาตัดไม้อันนี้ผมก็เอาเศษไม้เก่าๆที่อยู่ในช็อปเนี่ยเหลือๆเนี่ยอันนี้ก็จะเอามาทำหน้าลิ้นชักนะครับ ครับเดี๋ยวหน้าลิ้นชักเนี่ยผมจะปาดเพ่สำหรับเป็นตัวดึงนะครับเดี๋ยวเราใช้เราเตอร์นะครับอันนี้เป็นของเจม่านะครับตามรูปที่ขึ้นหน้าหน้าจอเลยนะครับตัวนี้เดี๋ยวเราเราใช้ดูปกติตัวนี้เราก็ติดเพจไปให้แล้วนะครับท่านจะเลือกเป็นยี่ห้อไหนรุ่นไหนได้หมดนะครับเจม่าแม็กเทคเราเตอร์มากิต้า ครับเดี๋ยวผมจะเพ่ตัวนี้กลายเป็นมือจับนะครับ แต่ตรงนี้เขามีลูกปืนอยู่แล้วนะครับเพ่สี่ห้าตัวนี้ดอกตัวนี้ก็ที่เห็นนะครับก็มีจำหน่ายที่เว็บไซต์ของเรานะครับแล้วก็เอาลูกปืนชนขอบนะครับ ครับสำหรับถ้าเป็นโต๊ะตัวนี้นะครับโต๊ะของไทยคาร์เพนเตอร์เนี่ยก็จะติดเราเตอร์ได้มี ติดเลื่อยวงเดือนได้แล้วก็มีรั้วตัดรั้วซอยอย่างเงี้ยแล้วก็มีเบรกเกอร์ให้ก็โฆษณาสินค้าไปด้วยนะครับอันนี้ค่อนข้างครบพอสมควรนะครับและราคาประหยัดนะครับ ครับเราก็กินตรงนี้แต่ผมมีข้อสังเกตหรือว่าข้อควรระวังนะครับสำหรับมือใหม่เนี่ยหรือว่าท่านที่เป็นมือเก่าแล้วก็แล้วก็ตามครับเวลาเราเข้าไม้เนี่ยบางทีช่วงหัวไม้เนี่ยบางที จากอุบัติเหตุที่เคยเกิดขึ้นนะครับกับกับเพื่อนผมก็เคยนะครับ เข้าไม้เนี่ยหัวไม้แล้วจะดูดเข้ามาเขาจะดูดพอดูดเข้ามาเนี่ยนิ้วเราครับเข้าไปโดนกับตัว ใบได้นะครับเพราะฉะนั้น บางรุ่นที่เป็นเราเตอร์ของฝรั่งเขาจะมีเดือยใช่ไหมแกนขึ้นมาแต่วันนี้ผมก็เอารั้วของเขาเนี่ยแหละครับเป็นตัวตั้งชนนะครับเป็นตัว safety นะครับเวลาท่านเข้าท่านก็ เอาตัวนี้เป็นตัวชนก่อนนะครับพอชนเสร็จเนี่ย กินใช่ไหมครับก็เป็นตัวงัดช่วยถ้าเกิดจะดูดเข้าไปอย่างน้อยก็มีตัวชนนะครับ ครับเราก็ใช้รั้วของเขาก็ได้นะครับเป็นตัว safety นะครับล็อกให้แน่นนะครับ ครับ นี่ก็จะปลอดภัยขึ้นนะครับเห็นไหมครับตีสี่ห้าเพราะว่าเรามีตัว ตัวนี้เขาเรียกว่าตัว safety ชนนะครับเพราะว่าถ้า ไม้เนี่ยเขาก็จะพยายามดูดยิ่งถ้าหัวไม้เนี่ยบางทีดูดเข้าไปนะครับตัวนี้จะเป็นตัว safety นะครับ ครับเดี๋ยวเราก็จะติดหน้าลิ้นชักทีนี้เดี๋ยวเรายึด เกลียวปล่อยจากด้านในนะครับ เราก็เอามาเจาะนะครับ ครับเราก็เอาหน้าลิ้นชักที่เรา ตัดไว้เมื่อสักครู่เนี่ยนะมาจัดนะครับทีนี้ว่าถ้ายิงตัวนี้มันก็ง่ายนะครับใช้ปืนลมยิงเข้าไปเลยจัดหน้าให้ได้นะครับ ครับแล้วก็ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ไปยึดเกลียวปล่อยด้านในนะครับ ครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอ่านะฮะเราก็ยึดตอนนี้ก็ไม่ต้องมือจับเพราะว่าเราตีเพ่ไปแล้วนะครับแต่ที่บางท่านเขาก็จะตีช่องนี้ ว่างแล้วก็เอาตัวมือจับไปอยู่ข้างบนก็ได้นะครับบางทีสอดเข้าจากด้านบนก็ทำได้นะครับแล้วแต่ท่านเลยแต่นี้ผม อยากจะสอดไว้ใต้ล่างก็ทำด้านล่างนี้ให้เป็นเพ่นะครับ ครับผมก็จบลงแล้วนะครับสำหรับคลิปการติดตั้งตัวลิ้นชักตัวนี้เป็นตู้เครื่องแป้งเล็กๆนะครับโต๊ะเครื่องแป้งเล็กๆเนี่ยนะครับหวังว่าคลิปนี้จะได้รับประโยชน์นะครับเดี๋ยวคลิปหน้ามาทำปิดผิวกันต่อไปนะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามชม